ตรงนี้มีไหมแน่ มีไหมแน่ มีไหมแน่ โอ้ยมี มีตัว ฝั่งนี้มีตัว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาหมายนะฮะ เนื่องด้วยว่าเมื่อคืนนะฮะ ฝนตกหนักมากนะฮะ ทำให้น้ำตรงนี้มันขึ้นนะ ตอนแรกเหมือนมันจะแห้งแล้วนะฮะ แต่ทีนี้เมื่อคืนมาฝนตกหนักนะฮะ แล้วก็มันกลับมาคืนนะฮะ น้ำมันกลับมาแล้ว โอ้โห ปลาจิกเพียบเลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองเป็นผิวน้ำกันดูนะฮะ ดูซิว่าจะมีตัวหรือเปล่าโอ้โห มาแล้ว หนึ่งแต้มโอ้โห โอ้โห นี่นะฮะ ไอตัวน้อยนะฮะ หนึ่งตัวมาแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ไซส์ปลาเข็ม โอ้โห เป็นเรื่องเลยฮะตัวนี้ โอ้โห นี่นะครับ Sony X สีเขียว ไป ลอง โอ้โห ไม้เดียวครับ โอ้ หลุด โอ้ โอ้โห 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 เรียบร้อย เฮ้ย หลุดอีกแล้ว โอ้โห อ่า ตอนนี้เราก็จะย้ายนะฮะ ย้ายไปสำรวจที่อื่นนะฮะ อันนี้ผมก็ใช้เป็นเหยื่อ นี่นะครับ เมคานะครับ เราจะลองไปทางนู้นดูนะหมายข้างทางของแท้นะฮะ ข้างทางเลย เพราะว่าอ๋อ เสียงรถระแวงรถมากๆโยนไปปากท่อเลย โอ้โห อยู่ไหม โอ้โห ไม่อยู่ โอ้โห โอ้โหวัดแรงแล้วนะเมื่อกี้ วัด ใช้ได้เลยนะ ไม่อยู่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ใช้โอกาสเปลืองมาก เอ้ยใช้โอกาสเปลืองมาก โอ้โห เอาแล้ว โอ้โหโอ้โห มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เอาจนได้ครับโอ้โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห ตัวนี้ เรียบร้อย เต็มปากครับ <laughs> เรียบร้อยตัวนี้ ไซโลครับโอ้โห แน่ๆตัวนี้ โอ้โห สวยงามครับตัวนี้ กินมิดคอเลย นี่ฮะ มิดเลยนะฮะ สวยงามครับ
ไอ้ มันกล้ามากเลยตัวนี้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
ครับ ตอนแรกผมว่าจะเดินไปแล้วเห็นมันจิบอยู่ใต้ท่อผมเลยตียัดเข้าไปในท่อแล้วเอามันออกมา
ใช่ใช่ใช่ โลพี่
โลครับโลตัวนี้
เนี่ยพี่เนี่ย
โอเค ไม่คิดว่าจะกัดด้วยมันกัดสี่รอบแล้วผมคิดว่าผมไม่กัดแล้วแหละผมก็โยนไปโยนมาโยนไปมาแล้วเห็นเขาจิบอยู่ตรงมุมท่อนั้นผมก็ตีไปขึ้นบก แล้วก็ลงมาแล้วเขาก็กัดเลย อันนี้หลังจากที่ ตกได้แล้ว หมายแตกครับตอนนี้ น้องๆขับรถมาเห็นพอดีนะฮะแล้วก็ ขอตกด้วยนะก็ไปเอาเบ็ดเอาอะไรมานะ ตอนนี้ผมก็วุ่นวายกับการ เอ่อ เอาเชือกออกนะฮะ ว่ามันพันมั่วไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ หมายแตกไปที่เรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้มาตกกันเต็มเลยนะฮะ นี้ก็จะต้อง เปลี่ยนสูตรใหม่นะฮะทำตกให้เด็กดูนะฮะ โอ้ สุดยอด โอ้ โอ้ ว่าจะไม่กินแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> เฮ้ยโยนยังไงอ่ะ ทำไมให้ได้พี่อ่ะ <laughs> ตอนนี้ อีกแต้มหนึ่งนะฮะ ไม่กลับมาแล้ว ตกให้เด็กดูนะฮะ โอ้โห